สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรยากาศเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับช่วงประมาณ 4 ทุ่มนะครับผมมักจะอัปเดตนะข้อมูลนะครับเพื่อจะดูการเปลี่ยนแปลงนะในระหว่างวันนะครับ วันนี้ประมาณ 4 ทุ่มก็ดูทิศทางราคาทองคำนะดูเหมือนจะมีการฟื้นคืนนะครับหลังจากที่ร่วงต่ำมาถึงประมาณระดับ 1,680 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ เมื่อวานนี้ก็ทิศทางดีดตัวสูงขึ้นนะครับไปอยู่ที่ประมาณ 1,710 กว่านะจากทิศทางไป 1,720 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดูเหมือนมีการฟื้นตัวนะครับซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะ เดี๋ยวผมจะมาคุยกันว่าทำไมผมถึงมองว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะมันจะเป็นฐานนะอะไรต่อไปนะครับ แต่ดูแล้วทิศทางเนี่ยดูเหมือนมีการฟื้นคืนนะครับหลังจากที่ถูกกด หนักนะครับนะถูกกดดันอย่างหนัก นะจากยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ มาตลอดอาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับนะวัน เมื่อวานนี้นะครับนะตอน ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะทองคำก็ถูกกดหนักต่ำ 1,700 ไปถึงประมาณเขตหมีทางเทคนิคเลยนะครับประมาณ 1,680 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะซึ่งผมบอกว่า ถึงเขตที่ผมต้องจับตาดูนะถึงเขตที่ผมจะต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์นะทำอะไรบางอย่างนะเพราะว่าผมมองเห็นแล้วว่า แรงกดดันอันนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งนี้ครั้งเดียวนะโอกาสในข้างหน้าก็มีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นข่าวดีนะที่ราคาทองคำเนี่ยนะครับเริ่มกระเตื้องขึ้นนะฟื้นขึ้นมานะอยู่ใน แนว 1,720 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ถ้าไปดูเหตุผลนะครับณเวลา เดียวกันเนี่ยในช่วงประมาณ 4 ทุ่มก็คือยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเห็นไหมครับ 1 วันเนี่ยทิศทางมันต่ำลงนะจากเคยสูงถึงประมาณ 1.602% นะต่ำลงเหลือประมาณ 1.538% นะต่ำไปถึงประมาณ 0.06 ใช่ไหมประมาณ 0.06 นะก็ถือว่า เป็นการลดแรงกดดันนะครับในตลาดทองคำค่อนข้างมากนะครับเราถึงเห็นราคาทองคำฟื้นคืนมานะครับก็ไม่มีอะไรฮะมันเป็นสัดส่วนตรงกันข้ามนะถ้ายิวเนี่ยมันพุ่งสูงทองคำก็พุ่งลงถ้ายิวมันพุ่งลงทองคำก็พุ่งขึ้นนะฮะถ้าเรามองแบบนี้นะ เพราะว่าผมเคยเล่าให้ฟังว่าคุณปีแอร์ลาซอนกูรูทองคำก็บอกแล้วว่า อิทธิพลหรือเหตุปัจจัยที่เกิดจากยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ย มีสูงถึงประมาณ 40-50% นะต่อราคาทองคำเหตุปัจจัยที่ 2 ก็คือดอลลาร์ นะครับดัชนีดอลลาร์ก็แสดงถึงดอลลาร์ก็ลดต่ำลงนะครับเมื่อวานนี้ นะก็เป็นเหตุปัจจัยที่ 2 ประมาณ 30-40% ที่มีอิทธิพล ต่อราคาทองคำนะเมื่อดอลลาร์อ่อนค่าลงก็ทำให้ราคาทองคำดีขึ้นนะครับนี่เป็น 2 เหตุปัจจัยนะครับที่มองประกอบนะวันนี้ ส่วนเปิดตลาดนะเมื่อวานนี้นะครับในตลาดหุ้นสหรัฐดาวโจนส์ก็ดูเหมือนทิศทางดีนะครับเปิดมาก็เขียวนะบวกไป167นะครับ ก็เรียกว่าเป็นสัญญาณถ้าดูอย่างนี้นะครับว่ายิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐต่ำลงอย่างเงี้ย นะมันก็เป็นสัญญาณ ค่อนข้างดีนะต่อทุกตลาดเพราะมันผ่อนคลายนะครับเพราะฉะนั้นดาวโจนส์ก็ปิด ตัวที่ดาวโจนส์ก็เปิดมาเขียวนะครับ S&P 500 ก็เปิดมาเขียว นะครับถ้าเราดูไม่ยากก็ไปดูที่ยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีเมื่อสักครู่นะครับ มันต่ำจาก 1.602 จากวันก่อนมาอยู่ที่ประมาณ 1.538 นะครับ ในวันนี้ในเมื่อวานนี้นะครับเพราะฉะนั้นแรงกดดันก็ลดลง NASDAQ ก็เปิดเขียวเหมือนกัน นะครับก็ดูแล้วทิศทางวันนี้นะครับนะตลาด นะน่าจะไปได้สวยนะถ้าผมดูจากเมื่อวานนี้ตอน 4 ทุ่มนะครับผมมองว่าทิศทางตลาดนะทุกตลาดน่าจะไปได้สวย นะรวมถึง Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็ยังไปสูงต่อไปนะ1เหรียญ Bitcoin ก็ไปที่ 1,677,000 บาทนะครับ นะซื้อบ้านซื้อรถได้นะก็ถึงบอกแล้วว่าถ้าใครจะไปเก็งกำไร ระยะสั้นเนี่ย Bitcoin เนี่ยนะดีที่สุดนะครับในเรื่องของการทำกำไรระยะสั้นนะการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ พอช่วงเช้านะครับประมาณตี 5นะมาเปิดดูก็เป็นไปตามคาดนะครับราคาทองคำนะก็ฟื้นคืนนะครับดีดตัวกลับมาถ้าเราดูจากเส้นทางขวามือก็แรงทีเดียวนะฮะ มันร่วงมาติดกันประมาณ2วันก็วันเดียวมันก็ฟื้นคืนมาที่ระดับ 1,720 ดอลลาร์ต่อออนซ์เห็นไหมครับมันสัมพันธ์กับเรื่องของยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปี ที่กดดันนะที่วันก่อนเนี่ยขึ้นไปถึง 1.602% กดดันทองคำลงมาถึงประมาณเขตหมีเทคนิคนะครับ 1,680 ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะครับภายในวันเดียวมันดีดตัวขึ้นนะครับจากการผ่อนคลาย นะครับของยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ต่ำลง นะวันนี้ก็อยู่ ลงมาถึงประมาณ 1.526% นะครับ นะยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐคือผ่อนคลายนะฮะ จนทำให้ตลาดทองคำกลับมาฟื้นคืนนะครับหลังจากที่ร่วงติดกันมา2วันเนี่ยนะครับ ก็ภายในวันเดียวก็ฟื้นเร็วนะครับนะขึ้นมาถึงประมาณ เกือบ40เหรียญนะ ต่อออนทองคำนะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าฟื้นตัวเร็วซึ่งเป็นข่าวดีที่ผมมองว่าเป็นข่าวดีเพราะว่า มันจะเป็นฐาน เป็นฐานที่จะขึ้นสูงต่อไปใน Stimulus Package นะครับในรอบต่อไปซึ่งคาดว่าจะออกมาภายในปลายสัปดาห์นี้นะและจะมีผลเนี่ยในสัปดาห์หน้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าฐานทองคำเนี่ยนะผ่อนคลายนะถ้ายิ่งมาตั้งได้แถวๆประมาณสัก 1,740 ดอลลาร์ต่อออนซ์ถึง 1,750 ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยนะครับ ซึ่งผมมองว่าผลของ Stimulus นะครับ ที่จะเข้ามานะจาก Stimulus Package 1.9 ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยนะมีโอกาสที่จะทำให้ทองคำเนี่ยนะดีดตัวกลับไปสูง ในกรอบประมาณ 1,800 ถึง 1,850 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ แล้วดีไม่ดีนะครับดูจากนะการผ่อนคลายของยิวนะของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีเนี่ยนะครับ ก็มีสิทธิ์นะครับถ้ามันทะลุกรอบ 1,850 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะในแนวต้านนี้นะครับอาจจะไปต่อถึง 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ นะอันนี้เป็นข่าวที่ผมมองว่าเป็นข่าวดี นะจากการที่ยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีเนี่ยนะครับต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นแรงกดดันทองคำเนี่ย ก็ลดน้อยลงไปเยอะนะตามที่คุณปีแอร์ลาซอนกล่าวไว้นะครับ ว่ายิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมีผลต่อราคาทองคำถึง 40-50% นะครับไม่ใช่บิตคอยน์บางท่านเข้าใจว่าบิตคอยน์มีผลต่อทองคำเยอะไม่ใช่นะมีประมาณ 10-20% เพราะว่า นักลงทุน2กลุ่มนี้ไม่เหมือนกันนะนักลงทุนทองคำกับนักลงทุนบิตคอยน์นะถ้าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนน้อยที่จะลงทุน2ประเภทนะตามที่ผมเล่าให้ฟังก็คือเก็บทองคำเป็น real safe haven แล้วก็ไปเก็งกำไรระยะสั้นในบิตคอยน์นะครับแต่ถ้าเป็นนักลงทุนที่เขาเรียกว่า risk off risk on เนี่ยนะเพราะฉะนั้นคนที่ลงทุนทองคำค่อนข้างจะ ขจัดความเสี่ยงออกไปนักลงทุนบิตคอยน์นะพร้อมจะ รับความเสี่ยงนะไม่เหมือนกันคนละกลุ่มเพราะฉะนั้นผมมองว่า ยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะลดต่ำลงมันเป็นประโยชน์นะทั้งนักลงทุนทองคำแล้วก็นักลงทุนบิตคอยน์ นะครับแต่ว่านักลงทุนที่เล่าให้ฟังว่าทองคำเนี่ยนะก็โอกาสที่จะดีดตัวขึ้นนะในอาทิตย์หน้านะครับก็มีอยู่ ทิศทางของตลาดหุ้นนะครับหลังจากที่ยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะครับต่ำลงนะจาก 1.6% นะครับนะเมื่อ วันก่อน ลงมาถึงประมาณ 1.538% นะแล้วลงมาถึง 1.526% ในวันนี้นะครับ ก็จะมองเห็นว่านะครับตลาด หุ้นสหรัฐเนี่ยผ่อนคลายขึ้นมากนะครับดาวโจนส์ก็เขียวบวกขึ้นนะครับหลายร้อยจุดนะครับ S&P 500 นะครับ ก็บวกขึ้นนะ NASDAQ ก็บวกขึ้นนะดูเหมือนว่า NASDAQ นะครับวันนี้จะดี อาจจะเป็นเพราะดาวโจนส์วันก่อนนะยังดีอยู่ นะครับวันนี้เลยบวกนิดหน่อยแต่ NASDAQ วันนี้บวกมากนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นผลมาจากยิวนะผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับที่ ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ส่วน บิตคอยน์ นะครับ ถ้าเทียบราคาก็ยังถึงแม้จะตกจากเมื่อวานนิดหน่อยนะครับ 1 เหรียญ บิตคอยน์ นะเช้าวันนี้ดูอยู่ที่ประมาณ 1,669,000 บาทต่อ 1 เหรียญ บิตคอยน์ จากเมื่อวานนี้ 1,677,000 บาทต่อ 1 เหรียญ บิตคอยน์ แต่ก็ยังถือว่ายังสูงอยู่นะครับก็ยังไปต่ออยู่นะครับ ผลทั้งหมดเนี่ยมันเกิดมาจาก yield นะ yield ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะครับที่ต่ำลงเรื่อยๆนะครับจาก 1.6% นะวันก่อนนะเมื่อคืน 1.538% วันนี้มาอยู่ที่ประมาณ 1.528% นะบางช่วงก็ตกมาถึง 1.526% ก็มีเหมือนกัน นะครับเพราะด้านนี้ก็คือถามว่าใครเข้าไปซื้อนะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีนะ เพราะว่าการที่ yield drop เนี่ยก็คือมีคนเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีนะอาจจะเป็นใครก็ได้นะครับที่วิ่งหา yield นะหรือ search yield หรือจะเป็นธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve ก็ได้นะที่เข้าไป control yield ก็ เราก็ไม่มีข้อมูลนะครับก็คาดการณ์กันไปนะครับว่า อาจจะมีการเข้าไปทดลองเข้าไปควบคุมนะครับ yield ตัวนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ แต่ว่าอาทิตย์หน้านะครับ16 17นะครับมีนาคมก็จะมีการประชุมนะครับของทางเฟดนะในเดือนมีนาคม ต้องดูนะครับว่าเขาจะมีมาตรการอะไรนะออกมาควบคุม yield หรือมีการปฏิบัติการ Operation Twist รอบใหม่หรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะว่าในช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับปั่นป่วนทีเดียว นะผมก็มองแล้วว่าเฟดคงไม่ปล่อยให้ crash ตลาดหุ้นนะครับนะตลาดหุ้นน่าจะไปต่อ ครับเช่นนั้นก็ต้องเข้ามากำกับดูแลนะครับควบคุมยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีนะครับ หรือมีปฏิบัติการ นะเช่น Operation Twist เวอร์ชันใหม่ก็อาจเป็นไปได้นะครับเราต้องเฝ้าติดตามดูกันต่อไป รวมถึงทิศทางราคาทองคำนะครับในอาทิตย์นี้และอาทิตย์หน้า นะครับซึ่งคาดว่า Stimulus Package จะผ่านกฎหมายออกมาแล้วและ Stimulus Check จะมาแล้วนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ